กลับเข้ามาช่วงที่ 2 คุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์คุณภาพของเรา ดรวิศิษฐ์แล้วก็นักลงทุนหุ้นคุณค่า ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะสำหรับการวิเคราะห์ Modern Form Group จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งโมเดลธุรกิจของเขาก็คือการเพิ่มมูลค่าสินค้า เน้นกลุ่มลูกค้าโครงการนะคะ ขยายธุรกิจใหม่เฟอร์นิเจอร์เพื่อสุขภาพ และอุปกรณ์การแพทย์เจาะตลาดใหม่โรงพยาบาล แล้วก็เน้นทำ one stop service นะคะ เราลองคุยกับทั้งสองท่าน มองโมเดลธุรกิจของ Modern Form อย่างไรบ้าง สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
เริ่มที่คุณวิศิษฐ์เช่นเคยนะ คุณวิศิษฐ์มองยังไงบ้างคะ เพราะว่าโมเดลของเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเพิ่มมูลค่าสินค้าค่ะ
ครับคือ Modern Form เนี่ยนะครับทำผลิตสินค้าเฟอร์นิเจอร์นะครับก็คือใช้ทั้งออฟฟิศที่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์ 30 กว่าปีเนี่ยนะครับตัว
ค่ะ
gross margin ของเขาเนี่ยในการทำเฟอร์นิเจอร์ ถือว่าสูงนะครับ 31% นะครับ
อืม
แล้วก็ตัว EBIT margin นะครับก็คือกำไรนะครับก่อนภาษีนะครับแล้วก่อนดอกเบี้ยเนี่ยอยู่มาสัก
ค่ะ
19-20% อันนี้ถือว่าสูงสูงเรียกว่าอาจจะถึงเรียกว่าสเกลของเรียกว่า
อือฮึ
economy of scale แล้วนะครับว่าคือมี
ค่ะ
EBIT margin 20% สำหรับเฟอร์นิเจอร์ถือว่าสูงมากนะครับ
อือฮึ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือของ Modern Form คืออย่างนี้นะครับ ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์การผลิตเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับเป็นธุรกิจที่อาศัย working capital เยอะมากนะครับอาทิเช่นนะครับก็คือว่า
ค่ะ
จะต้องมีระยะเวลาการเก็บหนี้ 3 เดือนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีสินค้าคงคลังอยู่มาสัก
อืม
6 เดือนก็เลย inventory นะครับก็กลายเป็นว่าคือ
ค่ะ
การที่ว่าบริษัทที่สามารถที่จะ มี working capital แบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องจะเป็นบริษัทที่ใหญ่พอสมควรนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือตัว ดูจากงบเนี่ยนะครับตัว operating cash flow เนี่ยนะครับถึงอาจจะลดลงจากที่กำไรนะครับฉะนั้นเนี่ยโดยความแข็งแกร่งของ Modern Form เนี่ยอยู่ในตลาดผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่โดดเด่น นะครับโดดเด่นเลยนะครับแล้วก็แข็งแกร่งนะครับอยู่มานานปันผลสม่ำเสมอนะครับบริษัทเนี่ยเข้าใจว่ามี เงินสดบนมือเนี่ยประมาณ 685 ล้านบาทนะครับ
อือฮึ
ซึ่งประมาณสัก 91 ตังค์ต่อหุ้นนะครับ
ค่ะ ถือว่าเยอะไหมคะ
สิ่งที่ คือที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็สามารถจ่ายปันผลนะครับก็ปีนึง50 ตังค์ใช่ไหมครับก็คือเป็นยิวเนี่ยก็ตกประมาณสัก
ค่ะ
เป็นยิวเนี่ยก็ตกประมาณสัก 5-6% ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางปีก็จะมีปันผลพิเศษนะครับจากการที่ว่ามีเงินสดในมือนี้นะครับ คำถามคือนะครับ บริษัทกำลังเข้าไปอยู่ในธุรกิจนะครับเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์นะครับต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่ต้องยอมรับว่า หลายหลายบริษัทที่ผมสัมผัสมาเนี่ยก็เริ่มเข้ามาจุดนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของ aging society นะครับเรื่องของ
อือฮึ
demographic อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อยู่ในกระแส
ใช่ครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือธุรกิจที่มี cash cow อยู่แล้วเนี่ยนะครับกำลังเข้าไปอยู่ในธุรกิจที่อาจจะมองว่าเหมือนจะเป็น blue ocean นะครับเหมือนจะเป็น blue ocean นะครับแต่เข้าไปก็จะเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คือ บริษัท ด้วยความสามารถบริษัทเนี่ยคาดว่าจะ สามารถจ่ายปันผลได้แบบนี้นะครับ แต่สิ่งน่าสนใจคือตัว top line เนี่ยตัวรายได้ของบริษัทเนี่ยดูเหมือนจะ ค่อนข้างที่จะ mature นะครับก็อาจจะค่อนข้างที่จะ อิ่มตัวนะครับนั่นคือผมว่าทำไมบริษัทต้องหาเรียกว่า
อือฮึ
growth frontier นะครับ frontier ที่สามารถ generate ตัว growth ให้นะครับซึ่งตัว growth frontier เนี่ยอาจจะต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าบริษัทจะเข้าไปตรงไหนนะครับ แต่ด้วยการความสามารถในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ของเขานะครับด้วยแบรนด์ที่อยู่มานานนะครับด้วยเรื่องเกี่ยวกับ gross margin ที่สูงนะครับถือว่าสม่ำเสมอนะครับในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ
อือฮึแสดงว่าให้น้ำหนักเรื่องของแบรนด์แล้วก็เรื่องของ <coughs> การทำตัวที่เป็นอัตราการทำกำไรขั้นต้น
ใช่ครับครับผม
คุณวิศิษฐ์ให้2ตัวนี้แต่ว่าการทำกำไรขั้นต้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับธุรกิจการแพทย์ที่เข้าไปใหม่เนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
มันจะเป็น Blue Ocean จริงหรือไม่ใช่ไหมฮะแล้วเขาจะทำยังไงรักษาต่อไปได้หรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่การจ่ายปันผลของเขายังคงมีต่อเนื่องคุณวิศิษฐ์เชื่ออย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ยังเป็นเสน่ห์เขาอีกอันหนึ่ง
เพราะดูจาก operating cash flow เนี่ยนะครับก็คือว่าตัว
ค่ะ
operating cash flow ของเขาเนี่ยปีหนึ่งอ่ะก็ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็หมายความว่าคืออย่างน้อยเนี่ยด้วย gross margin ที่ใหญ่นะครับด้วยกำไรตัวที่เกิดจากการปฏิบัติการที่ค่อนข้างดีเนี่ยจึงถึงแม้ว่าตัว working cap เนี่ยอาจจะมากนะครับ working capital เนี่ยเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยที่ใช้ในการ
อื ม ค่ะ
เก็บสินค้าคงคลังนะครับหรืออาจจะการระยะเวลาการเก็บหนี้จากลูกค้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นอาจจะกินเข้าไปในตัวกระแสเงินสดบ้างนะครับแต่ด้วยoperating
อืม
cash flow ที่มันสม่ำเสมอ 4-5 ปีเนี่ยปันผลน่าจะสม่ำเสมอได้ครับ
ค่ะ ค่ะคุณวิศิษฐ์ให้คะแนนสำหรับโมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยที่เขาเริ่มมีการ diversify ไปทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยให้คะแนนเขาประมาณสักเท่าไหร่คะโมเดลธุรกิจเขาแบบเนี้ย
ครับ ครับ คือนักลงทุนต้องดูนะครับว่า ธุรกิจใหม่เนี่ยให้ผลตอบแทนเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับหรือเรียกว่าภาษาการเงินเรียกว่า ROCE นะครับ Return on Capital Employed เนี่ยนะครับทำมากกว่าต้นทุนทางการเงินปัจจุบันเนี่ยนะครับหมายความว่าธุรกิจใหม่เนี่ยจะ enhance value กับของ Modern Form นะครับ
อือฮึแต่เป็นธุรกิจใหม่ที่คุณวิศิษฐ์มองว่า มันถือว่าเขาคิดถูกไหมคะที่เขาไปในธุรกิจการแพทย์
คือ 1 อาจจะต้องดูเรื่อง partner ก็มีใครไหม 2 คือ niche market เขาคือยังไง 3 ก็คือว่าความสามารถในการทำกำไรนะครับ เราเห็นว่าบริษัทเนี่ยนะครับอสังหาริมทรัพย์บางอันที่ใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่ม diversify นะครับเข้าไปธุรกิจการแพทย์นะครับรวมทั้งคนที่อยู่วงการแพทย์เดิมเองนะครับก็ยัง diversify เข้าไปอยู่ในธุรกิจนี้นะครับก็อาจจะเป็น
อือฮึ
area หนึ่งที่ต้องจับตาดูนะครับว่า
ค่ะ
ผู้เล่นหลายหลายท่านอยากจะเข้ามานะครับ
อืม
เนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลง demographic trend เนี่ยนะครับมันเป็นไปทางนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะเขาทำทั้งเฟอร์นิเจอร์เพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์เป็นการเจาะตลาดใหม่ๆอย่างโรงพยาบาลอะไรด้วยแล้วก็อย่างที่คุณวิศิษฐ์บอกว่าตอนนี้กระแสสังคมผู้สูงอายุนี่แทบจะเกือบทั้งโลกเลยนะคะชวะ
อืม
ชะลอคือเขาเรียกว่าแก่ชรากันไปแล้วนะคะ
ครับใช่ครับ
อืม
อาจารย์ให้น้ำหนักสำหรับในโมเดลธุรกิจของเขานี้ไหมเขาเกาะไปกับกระแสเทรนด์ของโลกแล้ว
ปกติถ้าเป็นธุรกิจใหม่ที่ เขาไม่มี ความได้เปรียบอะไรนะเราก็จะไม่ให้นะ
ค่ะ
ไม่ให้เพราะว่า ไม่รู้หรอกนะคุณเข้าไปในธุรกิจนี้คุณอาจจะเป็นคนหน้าใหม่เทียบกับคนอื่น แต่ธุรกิจเดิมของเขาเองเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เป็นธุรกิจที่มาทัวร์นะเก่าแก่
ค่ะ
มีผู้เล่นที่ settle กันหมดละนะทุกคนรู้บทบาทอะไรของตัวเองหมดแล้วก็เป็นรายใหญ่นะ เพราะฉะนั้นยอดขายอะไรก็ถ้าไม่ก็โตละไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็คู่แข่งหน้าใหม่ก็ไม่ค่อยมีหรอกก็หน้าเก่าๆเจอกันทั้งนั้นนะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ากลุ่ม ผู้ผลิตรายย่อยรายเล็ก ใช่ไหมเขาก็เป็นรายใหญ่แล้วก็มีคู่แข่งมีอะไรที่ establish ไม่มีใคร มาต่อสู้อะไรรุนแรง ใช่ไหมแต่การที่เขาเป็นรายใหญ่เนี่ยเขาก็
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าก็มีความได้เปรียบอะไรใช่ไหมมีโรงงานมีนู่นมีนี่ จะเห็นว่า <coughs> ธุรกิจของเขาจริงๆทำได้ดีมากนะ
ค่ะ
กำไรเนี่ยแบบโอ้โหแบบทำเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าอัตรากำไรสุทธิเนี่ย
13
10 10 15%แล้วตัวนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ตอนนี้ 15.27
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็12 10 10ประมาณ 12% 18%
18 นี่ปี 57 นะอาจารย์ 18
คือมันดีมาก <coughs> มันดีมากอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
คือเป็นรายใหญ่แล้วก็คนที่เล่นอยู่ในตลาดรายใหญ่มันก็มีจำกัด
ค่ะ
นะรายเล็กๆก็ไปแข่งยากเช่นคุณไปรับงานเฟอร์นิเจอร์ทั้งออฟฟิศใช่ไหมไปรับทั้งโครงการ ซึ่งคนอื่นทำไม่ค่อยได้หรอกใช่ไหมเขาก็ทำไปเรื่อยๆแต่ธุรกิจ property มันก็เป็นธุรกิจที่อิ่มตัวมากๆใช่ไหมเพราะนั้นมันก็ทุกคนก็มีบทบาทมีอะไรแล้วก็มันก็ไม่โตอ่ะทุกปีก็เท่านี้แหละใช่ไหมแต่ก็ลักษณะก็คือ
ค่ะ
ราคาหุ้นเขาก็ไม่ได้ไปไหนมากนะ ก็ทรงๆมาตลอดแต่ปันผลก็ดีมาก ทำให้ผมนึกไปถึงไอ้พวก ธุรกิจ property ด้วยนะธุรกิจ
อือฮึ
property เนี่ยสร้างคอนโดสร้างบ้านสร้างอะไร ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน อิ่มตัวละนะแล้วก็ยอดขายก็ประมาณนี้ไม่ได้เพิ่มหรอกเพิ่มไปนั้นไม่ได้แล้วมันแต่อิ่มตัวเต็มที่ ราคาหุ้นจริงๆก็ถูกถูกทุกตัว หุ้น property ก็ถูกมากนะ PE ไม่เกิน10 Price per book ก็2เท่าก็เยอะละบางที1เท่าด้วย นี่ก็คล้ายๆกันนะปันผลก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
property ก็แบบเดียวกันคล้ายๆกับเขาเป็นส่วนหนึ่งของ property เขาก็เกาะไปกับ property ที่มันก็อิ่มตัวไม่โตแล้วนะแล้วก็แต่เขากำไรดี property ก็กำไรดีใช้ได้
อาจารย์บอกมันเกาะด้วยกันเขา
<coughs> ใช่มันคล้ายๆกัน
กับ property
เขาก็เป็น ผู้เล่นที่ค่อนข้างดีในตัวเฟอร์นิเจอร์ของเขา
คือธุรกิจเดิมที่เขาทำอยู่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยอาจารย์ค่อนข้างจะให้น้ำหนักเขาว่าเขามีจุดแข็งเขาอยู่แล้ว
อิ่มตัว
ถูกไหมฮะอิ่มแต่ว่ามันอิ่มตัวแล้ว
อ่า
ค่ะมันดีแต่มันอิ่มตัวแล้ว
แล้วเขาก็ให้ผลตอบแทนใช้ได้นะ
ค่ะ
ถ้าคุณจะกินปันผลเนี่ยมันใช้ได้เลยอ่ะห้า
12% อาจารย์เกือบ13%
เออ แต่ก็คงยืนตลอดไม่ได้แต่ว่า ขณะที่ปีก่อนๆก็ไม่ต่ำกว่า 5-6%ขึ้นไป
ใช่ใช่ค่ะ
ค่อนข้างดีอะนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณกำลังซื้ออะไรที่มันอิ่มตัว ความหวังที่จะโตเร็วๆไม่มี
อือฮึ
ทีนี้เขาก็แก้ประเด็นว่าต้องหาอะไรที่มัน
เป็นอุปกรณ์การแพทย์
แต่ผมก็ไม่รู้คำว่าอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่า
นี่เขาทำเฟอร์นิเจอร์เพื่อสุขภาพก่อนไงฮะอาจารย์ที่เขาถนัด
แต่เฟอร์นิเจอร์เพื่อสุขภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมว่ามัน
เก้าอี้เพื่อสุขภาพเงี้ยอาจารย์นั่งแล้วไม่ปวดหลังเนี่ย
ทุกวันนี้มันก็มีอยู่แล้วทุกเก้าอี้แบบ easy นอนสบายไม่ปวดหลังอะไรมันมีเยอะแยะอยู่แล้วไม่เขาไม่ใช่เพิ่งทำและพวกนั้นเนี่ยบางทีมันมาจากโรงงานใหญ่เลยที่เขาต้องออกแบบมี
ค่ะ
research มีอะไรใช่ไหมอย่างเมืองนอกนี่เขาจะมีเลยออกมาเนี่ยเป็นชุดๆๆๆซึ่งคุณสู้เขาไม่ได้หรอกใช่ไหม แต่เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อสุขภาพอันนี้แปลว่าอะไร
อืม
เก้าอี้เพื่อสุขภาพมันคือเก้าอี้แบบไหนใช่ไหม เก้าอี้ไม้เก้าอี้เหล็กเก้าอี้นวมอะไรโอ้มัน หลากหลายมาก
ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์การแพทย์เนี่ย คืออะไร เป็นอุปกรณ์แบบประเภทเครื่องสายเอ็กซเรย์เครื่อง
อืม
ทำนั่นทำนี่หรือไม่อันนี้ไม่ทราบ
ค่ะ
แต่คืออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า บริษัทพวกนี้เนี่ยที่เขาอิ่มตัวเต็มที่และเขาค่อนข้างดีมี cash มีอะไรนะมีกำไรแน่นอนมีอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็จะมีแนวโน้มว่าเขาจะทำอะไรก็ได้ที่มันคิดว่ามีอนาคต แล้วก็อาศัยว่ามีเงินใช่ไหมที่ทำได้
ค่ะ
เขาก็เข้าไปทำแต่การทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องสำเร็จเพราะว่า คุณเข้าไปใน ของใหม่เลยอะซึ่ง คุณไม่ได้เปรียบคุณเพิ่งเข้าไป
ค่ะ
แต่คุณอาศัยความเข้มแข็งของเม็ดเงินของคุณ แล้วก็อาจจะการมองของคุณอะไรซึ่ง
แต่ตัวเองไม่ได้มีความเชี่ยวชาญใช่ไหมคะ
มัน <coughs> ไม่มีความเชี่ยวชาญ
มาจากเรื่องการเงิน
ใช่เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จแต่ว่าในแง่ของนักลงทุนเราก็บอกว่าถ้าอย่างนี้เราให้ valuation ไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่รู้
อืม ค่ะ
นะไม่รู้เขาอาจจะเก่งก็ได้อาจจะล้มเหลวก็ได้ซึ่งก็มีตลอดนะเข้าไปทำของใหม่เนี่ยขณะที่เคยเก่งใน
อือฮึ ค่ะ
area หนึ่งมากๆเนี่ยแต่พอไปทำของใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับของเดิมเนี่ย
อืมอาจจะไม่ชำนาญเท่าเดิม
อาจจะไม่จำอาจจะแพ้ไง
ค่ะ
คุณเข้าไปคุณกลายเป็นมือใหม่ละใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นคำถามอยู่นะแต่ว่า
อืม ค่ะ
เหมือนกับว่าบริษัทเนี่ยผู้บริหารก็เคยไปลงทุนอะไรที่ค่อนข้างได้ดีนะ เคยถือหุ้นอะไรบางหุ้นที่แบบว่าโอเคก็มีเงินสดมีอะไรต่างๆมีกำไรให้ ใช่ไหมเขาก็อาจจะคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีก move หนึ่งละเพราะตัวนี้ถ้าไม่ทำ ก็ไม่มีใครสนใจหุ้นมันอิ่มตัว
ก็อิ่มตัว ใช่มันอิ่มตัว
ซื้อไปก็กินแต่ปันผลอ่ะราคาหุ้นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
Market Cap เนี่ยผ่านไป4 ปีเนี่ยเท่าเดิมหรือลดลงนิดหน่อย
ค่ะ
ไม่เคยปีช่วงไหนที่มันแบบโตพรวดๆเลยนะ
แสดงว่าราคาไม่ได้ขึ้นแบบหวือหวาเลย
ใช่จุดนะปี55เนี่ย 6,000 ล้าน
ค่ะ
ปี56ก็ 6,000 นิดหน่อยปี57 7,000 ปี58กลับมา เหลือ 5,900 ละ
ค่ะ
กลับมาเหลือแล้ว ล่าสุดก็ Market Cap ก็ 5,800 คือไม่ได้ไปไหนเลย 4-5 ปีแต่ว่าปันผลก็ดีนะ
ค่ะ
5-6% ทุกปี
อืมเหมือนได้เป็นหุ้นปันผล
นะ เป็นหุ้นปันผลนี่ไม่รู้ทำอะไร
<laughs> นะ
เพราะนั้นเขาต้องหาอะไรที่เป็นแบบ เป็น S curve ใหม่ละคือ
แปลกใหม่
แบบถ้าไม่ทำก็คือ
S curve อย่างที่คุณวิศิษฐ์บอก
ครับ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
อืม ค่ะคุณวิศิษฐ์ให้ value สำหรับตัว MODERN ยังไงคะเราจะตีมูลค่ายังไงดีอะคะ
ถ้านะครับในการทำ valuation ต้อง sum of the part sum of the part หมายถึงว่า ส่วนที่เป็น ตัวธุรกิจปัจจุบันนะครับก็คือว่า อาจจะเป็นเรื่องส่วนลดกระแสเงินสดนะครับหรือว่า discount cash flow มานะครับ ต้องยอมรับว่าบริษัทจ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับปีหนึ่ง 5-6% นะครับ dividend discount model เนี่ยใช้ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ธุรกิจไม่โตนะครับสังเกตนะครับว่ายอดขายเขาเนี่ยก็อยู่ 3,000 กว่าล้านนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือถ้าในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยนะครับบริษัทมี cash cow แล้วนะครับ บริษัทแม่ไม่มีหนี้ นะครับ
อืม
operating cash flow ปีหนึ่งประมาณสัก400 ล้านต่อปีนะครับก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยสามารถเป็นเงินปันผลได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัวเงินลงทุนใหม่จะเป็นเท่าไหร่นะครับแน่นอนก็คือว่าถ้าไม่กระทบต่อการเงินปันผลนะครับตรงนี้นะครับนักลงทุนก็ต้องดูว่ามูลค่าเพิ่มตรงนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าธุรกิจใหม่เนี่ยนักลงทุนสามารถดูตัว EBIT นะครับ
อือฮึ
ตัว EBIT หารด้วยเงินลงทุนเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ว่าผลตอบแทนเงินลงทุนนะครับถ้ามากกว่าตัว cost of equity แล้วกันนะครับต้นทุนของหุ้นนะครับ cost of equity เนี่ยซึ่งอยู่มาสัก
ค่ะ
10% นะครับ 10-11% เนี่ยนะครับถ้ามากกว่าตรงนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับหมายความว่าตัวธุรกิจเฟอร์นิเจอร์บวกกับ incremental ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่ม value เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ดูเหมือนสองท่านจะไม่ให้น้ำหนักกับเรื่องธุรกิจใหม่เลยนะคะ
คือจะต้องดูเรื่องตัว
การแพทย์เนี่ย
EBIT นะครับกำไรก่อนภาษีก่อนดอกเบี้ยเนี่ยตรงนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนั้นนะจะสามารถบอกได้นะครับว่าขนาดตลาดเป็นเท่าไหร่นะครับขนาดที่ว่านักลงทุนเนี่ยนะครับลงทุนไปนะครับผมตอบแทนเงินลงทุนเนี่ยจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ อืมคุณวิศิษฐ์มองว่าราคาที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาที่มันต่ำกว่า
ครับ
ความเป็นจริงศักยภาพในการที่เขาจะทำรายได้ได้หรือเปล่าคะณปัจจุบันและอนาคต
คือตัว PE เนี่ยของเขาก็ค่อนข้างถูกนะ
ใช่
ครับ <laughs> นะครับ
ถูกเลยทีเดียวแหละ
8 ถึง 9 เท่านะครับ
แปดแปดแปดเท่ากว่า
นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัว มูลค่า Price per book เมื่อเปรียบเทียบ ROE เนี่ยนะครับ
อือหือ
ก็ถือว่า reasonable นะครับก็คือ
ค่ะ
การว่านักลงทุนยังไม่ให้น้ำหนัก growth เลย
อืม
เมื่อน้ำหนัก growth นะครับนั่นคือผมว่าบริษัทเนี่ยจำเป็นยิ่ง ถ้าดูจาก metric ของ BCG นะครับมี cash cow แล้วนะครับกำลังไปสู่ธุรกิจที่เป็น question mark นะครับ
อืม
และ question mark ตรงนี้เนี่ยบริษัทหวังว่าที่จะเป็น star นะครับเป็นดวงดาวในอนาคตนะครับอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่า ผู้บริหารเนี่ยสามารถมองเทรนด์ธุรกิจขาดหรือเปล่านะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับด้วยศักยภาพตรงนี้นะครับผมคิดว่า นักลงทุนหา floor value แล้วนะครับ dividend discount model กลับมานะครับขึ้นอยู่กับธุรกิจใหม่เนี่ยถ้าไม่เกิดการ destroy value นะครับก็คือว่า
ค่ะ
ผลตอบแทนลงทุนเนี่ยถ้ามากกว่าต้นทุนทางการเงินเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพิ่ม
ค่ะ
value นะครับ
อะฮะ
นะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยก็ต้องเฝ้ารอดูให้มันเกิดก่อนสิคะถ้าลงทุนตอนนี้ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะธุรกิจใหม่มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ใช่ครับ หรือผู้บริหารนะครับก็นักลงทุนสามารถไปที่ Opportunity Day ได้นะครับก็คืออาจจะถามผู้บริหารนะครับว่าธุรกิจใหม่นี่คืออะไรนะครับแล้วก็เทรนแนวโน้มเป็นยังไงนะครับบริษัทเป็นผู้เล่นรายที่เท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
มี Market Share มี Margin รวมทั้งมีเรื่องเกี่ยวกับความสามารถในการแข่งขันหรือเปล่านะครับ
อืมณตอนนี้คุณวิศิษฐ์เท่าที่เข้าไปค้นดูนี่ยังเห็นภาพไม่ชัด
ใช่ครับ
สำหรับธุรกิจใหม่เขาที่บอกเป็นเรื่องการแพทย์
ครับ ครับ ครับเห็นได้เฉพาะตัวบริษัทแม่นะครับบริษัทแม่กระแสเงินสดดีนะครับ
ค่ะ อะฮะ
แต่ยอดขายนิ่งนะครับยอดขาย
ค่ะ
mature market นะครับ
อืม
กำไรขั้นต้นดีมาก
ค่ะ
EBIT margin ดีมากนะครับ net margin ดีมากไม่มีหนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็คือบริษัทกำลังหาธุรกิจใหม่นะครับที่เป็น
ค่ะ
question mark หวังว่าจะเป็น star แล้วก็เป็น cash cow ในอนาคต
ฟังดูเหมือนทุกอย่างดีหมดเลยนะคะฐานะการเงินแข็งแกร่งนะคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
เรื่องของการทำกำไรก็ดีด้วยแต่ไม่โต
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับครับ
ใช่ไหมคะ เป็นคำตอบว่ามันไม่โตเท่านั้นเองนะคะ
ความใช่ ครับ ครับ
อาจารย์คะถ้าจะพูดถึงการขยายตลาดเขาออกไปนะคะ
ครับ
สมมุติว่าเรายังไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องธุรกิจใหม่มากนักแต่ถ้าเป็นธุรกิจเดิมคนเนี้ยอาจารย์มองเห็นโอกาสที่มันจะโตขยายไปในตลาดต่างประเทศได้อีกไหมคะ
ผมว่าไม่ง่ายนะครับ เพราะธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันต้องใกล้ชิดลูกค้าเหมือนกัน คนเนี่ยต้องการความ เขาเรียกว่าความเชื่อมั่นว่าคุณสามารถผลิต
อืม
deliver อะไรตรงตามสเปคตามเวลา
ค่ะ
เพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาเนี่ยขายพวกบริษัท พวกธุรกิจเยอะนะครับ คือหมายความว่า ไม่ค่อยมีคนไปเดินซื้อเท่าไหร่หรอกมาไม่ใช่เป็นแบบรายย่อยไปซื้อตัวสองตัวลักษณะนั้นเขาทำเป็นโครงการ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น การที่เป็นแบบนี้ได้เพราะว่าคนที่อยู่ใน local เนี่ยเขารู้จักเขาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ คุณสามารถ service ได้เข้าไปอะไรต่างๆ แต่คุณไปข้ามประเทศแล้วเขาบอกโอ้โห ถ้าคุณไม่ deliver เนี่ยเขาจะทำยังไงเขาไม่รู้จักคุณ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมมันยากแล้วก็เฟอร์นิเจอร์มันก็เป็นอะไรที่bulky อ่ะนะก็จะขนไปไกลๆเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายอ่ะมันวุ่นวายนะ
อืม
แล้วมันก็เป็นธุรกิจที่คนที่ใช้ซื้อบริการพวกนี้เขาก็ซื้อสินค้าเนี่ย เขาคือเขา สำคัญอ่ะคือถ้าของไม่มา ออฟฟิศเปิดไม่ได้ ใช่ไหม โครงการขายไม่ได้โอนไม่ได้
อืม
เพราะว่าต้องมีเฟอร์นิเจอร์มีนู่นมีคือมันเป็นอะไรที่ผมว่ามัน basically เป็น local นะ
ค่ะ
ธุรกิจพวกนี้มันไปยาก
ซึ่งอาจารย์มองว่า ไอโอกาสที่จะทำให้เขาโตได้เนี่ยก็จะน้อยอีก
ใช่ นอกจากว่าเขาจะไปเปิดทำธุรกิจร่วม แต่ว่าก็เขามันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ
ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์นี่มันเป็น เขาเรียกว่าท้องถิ่นจริงๆนะ ถ้าคุณออกแนวว่าข้ามประเทศเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นว่ามันใครจะทำกัน เวลาเรา
อ่าฮะ
ซื้อเฟอร์นิเจอร์เราไม่ไปคิดว่าเฮ้ยเปิด international bidding อะไรมันไม่มีหรอกใช่ไหมมันไม่ใช่ธุรกิจที่แบบ
อ่าใช่ มันเป็นท้องถิ่นนะ local
ท้องถิ่น และคนที่ทำก็ท้องถิ่นทั้งนั้นน่ะนะชาวบ้านไอ้หมายก็ว่าคนงานเอยอะไรเอยโรงงานอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็
ค่ะ อืม
มีอะไรก็แก้ไขกันคุยกันได้อะไรได้มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ อาจารย์ครับพอนักลงทุนเจอธุรกิจที่เป็นแบบนี้คือฐานะการเงินดีนะ
เออ
มันดูดีทุกอย่างเลยอะเพียงแต่ว่าอ้าว
อืม
question mark ว่าเอ๊ะแล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะโตไปได้ยังไงการตัดสินใจที่จะลงทุนในหุ้นประเภทนี้อาจารย์มองว่ามันควรจะเป็นยังไงดีคะนักลงทุนเขาควรจะวางไว้ในพอร์ตเป็นหุ้นประเภทไหนดีคะ
นี่ปันผลน่ะผมว่า
ปันผลนะคะ
ไอ้นี่คือหุ้นปันผลนะ
อืม
คือราคาเนี่ยถ้าปีผลตอบแทนปันผล 5-6% นะบางช่วงเนี่ยเกินด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็เราดูว่าเขาก็มั่นคงนะได้แน่ปันผล ส่วนในธุรกิจใหม่เนี่ยเขาก็มีโอกาสแล้วเขาก็ไม่ไปคิดว่าไปเสี่ยงว่าไปลงทุนเยอะๆแล้วเกิดพลาดเกิดอะไรเขาอาจจะเข้าไปชิมลางว่าถ้าไม่ได้ก็ถอยมาไม่เสียหายหนักอะไร
อืม
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ลงไปแล้วก็เผื่อแจ็คพอตว่าอ้าวเฮ้ยก็ประสบความสำเร็จนะเขาสามารถมีธุรกิจใหม่แล้วมันกำไรดีนู่นนี่
อืม
ก็ทำไปนะมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งอะและลงทุนพวกนี้จะไปหวัง
อืม ค่ะ
ผลเลิศกำไรเยอะๆไอ้อะไรราคาหุ้นวิ่งอะไรเงี้ยมัน ไม่ควรจะคิดอย่างนั้นแต่ควรคิดว่าเนี่ยก็จ่ายปันผลปีนึง
ค่ะ
5-6% ทุกปีอะแล้วก็เผื่อจังหวะดีๆก็มีแจ็คพอตขึ้นมาว่าเอ้ย
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาอะไรต่างๆน่าจะเป็นแนวนั้น
อา ค่ะคือถ้าหวังว่าเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ดอกเบี้ยยังต่ำ
นะ มันเปอร์เซ็นต์2%แล้วคุณก็มีเงินสดเหลือเยอะแยะแล้วก็บอกว่าอ่ะก็แบ่งไปบางส่วนเนี่ยไปลงกับเขา
<laughs> ค่ะ ความเสี่ยงเยอะไหมคะอาจารย์เท่าที่อาจารย์ดูตัวธุรกิจเขา
กินปันผล ก็ผมว่าก็ไม่เสี่ยงมากนะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พิสูจน์ว่าเขาก็อยู่ของเขาได้
ค่ะ
แล้วก็ property เนี่ยยังไงมันก็ยังพอมีไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ถึงกับ
อืม
decline เร็วมากอะนะมันก็ยังมีคอนโดขึ้นนู่นนี่ ยังมีอะไร พอไปได้
ค่ะ
แล้วเขาก็ค่อนข้างใหญ่ ผมว่าธุรกิจนี้มัน settle นะ ผมเห็นมาหลายบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับทำพวกเนี้ยพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในพวกนี้ก็ คือเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นความน่าเชื่อถือเหมือนกันว่า ถ้าเป็นคุณเป็นโครงการใหญ่เนี่ยคุณก็ต้องเลือกบริษัทพวกนี้แหละมันมีอยู่ไม่กี่บริษัทอ่ะใช่ไหม
ค่ะคู่แข่งก็เข้ายากใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วมันก็แชร์กันไป คู่แข่งใหม่ก็ไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ มันผ่านวัยกระเตาะมานานมากแล้ว ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์นี่มันแบบ โอ้ ผมตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้วมันก็อยู่กันอย่างนั้นอ่ะ
โอ้
มีอยู่
40-50 ปีแล้วนะอาจารย์
ไม่กี่เจ้านี่แหละที่ทำกันมานานไม่เห็นมีรายใหม่ๆขึ้นมา
อืม อือฮึ ซึ่งมันก็ยังคงจะต้องอยู่ต่อไปใช่ไหมคะไอ้ธุรกิจที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบนี้
ก็ต้องอยู่ต่อไป ใช่มันก็อยู่กับ property ไง
ค่ะ
ถ้า property ก็ยังพอไปได้มันก็ไป แต่เราต้องเข้าใจว่า property เดี๋ยวนี้มันก็อิ่มนะมันไม่ได้โตอะไรมากละใช่ไหมมันก็คือตอนนี้ก็อยู่ไปเรื่อยๆอีกหลายปี10
อ๋อ
ปี แล้วไม่โตหรอก
ค่ะ <laughs> คุณวิศิษฐ์แล้วคุณวิศิษฐ์ถ้าจะลงทุนในหุ้นของ Modern Form Group เนี่ยมองคล้ายๆอาจารย์ไหมคะว่าให้เป็นหุ้นที่ปันผลแต่ถ้าจะหาการเติบโตเนี่ยก็คือต้องไปรอสำหรับธุรกิจใหม่ที่เขาจะไปในเรื่องของวงการแพทย์
ครับ ครับ ผู้บริหารของ Modern Form เนี่ยเป็นผู้บริหารที่ มีฝีมือนะครับเก่าแก่นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีความชำนาญนะครับการลงทุนหุ้น Modern Form ก็เหมือนกับเป็นหุ้น Dividend Stock plus Option ในการโต
อืม
นะครับแสดงว่าคือนักลงทุนอาจจะต้องใช้
อือฮึ
valuation บวก call option ของบริษัทนะครับในการโตนะครับถ้าเกิดจะเอาแบบที่ว่าลองดูนะครับว่าธุรกิจใหม่เนี่ยจะมีการเติบโตเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเอา valuation แบบสมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยคือถ้านักลงทุนที่ต้องการที่แบบอย่างน้อยเนี่ยมี cushion downside นะครับก็คือปันผลนะครับบวก option ในการโตเนี่ยก็เป็น หุ้น Modern Form นะครับ
อืม
นะครับ
นั่นราคาปัจจุบันคุณวิศิษฐ์มองว่าเป็นราคาที่ยุติธรรมแล้ว
ครับราคาปัจจุบันยังไม่สะท้อนการโตครับ สะท้อนเรื่อง dividend
พูดง่ายๆคือ
ครับ
มันต่ำกว่าอัตราการที่เขาจะเติบโตได้ในอนาคตก็คือเป็นถูกราคายังถูกอยู่
ครับถ้าครับ คือราคาปัจจุบันสะท้อนเรื่องเฉพาะ dividend เงินปันผลนะครับยังไม่สะท้อนเรื่องการเติบโตนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
แต่สำหรับในธุรกิจของ Modern Form คุณวิศิษฐ์มองว่ายังไงแล้วคู่แข่งเนี่ยเข้ามายากหรือเปล่าคะตัวกิจการปลอดภัยดีไหมคะ
ครับ ตัว Modern Form เนี่ยนะครับธุรกิจตั้งมานาน 30 กว่าปีนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเป็นธุรกิจที่ต้องการ working capital สูงนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยก็เข้าไม่ง่ายนะครับคือ
อืมมันป้องกันไปในตัว
ใช่ครับฉะนั้นเนี่ยคือเป็นธุรกิจที่เรียกว่ามีป้อมปราการที่แข็งแรงมากนะครับ
ค่ะ แต่คำถามก็คือว่าแล้วมันจะเติบโตได้ในยังไงเพราะว่าทั้งสองท่านมองเหมือนว่ามันเหมือนอิ่มตัวแล้ว
ครับ ครับเอา
ในตลาดนี้
อย่างที่เรียนนะครับต้องใช้ call option ในการโตนะครับก็คือใช้ valuation แบบนี้ครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าฟังจากทั้งสองท่านแล้วสำหรับ
ครับ ครับ ครับ
Modern Form Group นะคะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ปันผลค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะเพราะว่าดิฉันไปดูย้อนหลังมาเนี่ยปี 58 เนี่ยอยู่ถึง 6.58% นะคะ แล้วก็ปี 57 อยู่ 5.58% นะคะ แล้วก็อย่างที่ทั้งสองท่านบอกไปนะคะ เรื่องของ Market Cap แทบจะไม่โตเลย ก็แสดงว่าคนยังไม่ได้สะท้อนให้การเติบโตในอนาคตข้างหน้า ฉะนั้นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ของเขาก็คือเรื่องของการที่เขาไปในเรื่องอุปกรณ์การแพทย์ไปเจาะตลาดใหม่ๆมากขึ้นนะคะ แต่สองท่านก็ question อีกนะคะว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเป็นความเชี่ยวชาญที่เขาจะไปสร้างสิ่งที่เป็นอัตราต่อรอง หรือว่าเป็นผู้นำในตลาดนั้นได้หรือเปล่านะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้คุณผู้ชมก็ต้องใช้โมเดลของธุรกิจของเขาไปวิเคราะห์ในการเลือกหุ้นอีกทีนึง แต่วันนี้เราต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกูรูประจำรายการของเรานะคะ อาจารย์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ นักลงทุนหุ้นคุณค่า แล้วก็ดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลนะคะ นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ คุณผู้ชมคะเราพบกันทุกวันพุธนะคะสำหรับ Business Model นะคะเป็นรายการที่เราพาคุณผู้ชมไปเจาะตัวโมเดลของธุรกิจนะคะ เพราะว่าเป็นคำตอบที่จะทำให้บริษัทนั้นๆ เติบโตได้ในอนาคต แล้วก็สะท้อนกลับมาที่ราคาหุ้นนะคะ ว่าราคาหุ้นที่เป็นณปัจจุบันนั้น มันได้สะท้อนสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไปแล้วหรือยังนะคะ วันนี้ดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ